วันนี้เนี่ยผมบอกว่าวันนี้เป็นวันสำคัญสำหรับผมเพราะว่าผมแบบนานๆครั้งผมจะปล่อยซิงเกิลทีหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้เป็นซิงเกิลที่แบบผมได้มีโอกาสทำงานร่วมกับเพื่อนของผมซึ่งจริงๆแล้วใครดู
อืม
VLOGแว่กมาเราจะเห็นตั้งแต่ประมาณปีแล้วมั้งเนาะ
อืม
ปีแล้วที่เราแบบไปขอเขาที่บ้านเลยอะ
Say yes! Say yes!
วันนี้ซิงเกิลนั้นออกแล้วนะครับชื่อเพลงว่าสลักจิตแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่แบบสาระสำคัญอะไรมากเพราะจริงๆสาระสำคัญในวันนี้นั่นคือเราจะพาน้อง Prim ไปเจอกับพี่อนันดาว้า
อุ้ย หนูอะคิดไว้ว่าเขาต้องหล่อแต่ว่าหนูก็ตื่นเต้นอะกลัวเจอแล้วเขาหล่อมากๆแล้วเราตกใจอะค่ะตกใจอะค่ะ
เราเป็นโรคอะไรเราสมมติเราเจอคนหล่อเราตกใจ
<laughs> ตกใจไม่เพราะว่าเราอะชอบพี่อนันดามากเราชอบตั้งแต่เราเด็กๆเลยพี่จริง
ยังไม่มีบอกเลยนะไม่มีแบบตอนแบบเราเลือกพระองค์พระเอกกันอะไรเงี้ยเราแบบไม่มีหินอะไรเลยแต่ว่าวันนี้ดูตื่นเต้นวันนี้ดูใส่สูทมา
ๆไม่แต่เอาจริงๆนะว่าที่หนูใส่ชุดมาขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าหนูจะเข้าซีน
คุณเข้าอีกแล้วเหรอหลังจากมนุษย์เอ๋ย เพลงสลักจิตอีก
ใช่หนูจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
Easter egg
Easter egg
เวลาอยู่ในมาเวลมันจะมีแบบมันจะมีตัวละคร่ที่ไปอยู่ทุกๆเรื่อง
ใช ใช่ค่ะ
นี่อย่าบอกเขาเป็นคน
และอัลบั้มนี้นะคะทุกคนจะได้เห็น Easter egg ชิ้นนี้อยู่ในทุก MV
มีอีกหลายชิ้นนอกจากคุณแล้วยังมีอีกหลายคน
ใช่ใช่
ที่
พยายามจะมาแบบในงาน MV ผมก็นึกว่ามาให้กำลังใจมาอะไร
เปล่าต้องการมาออกทีวี
ไม่ ใช่พี่ลองคิดภาพนะ
ถ้ามันเป็นซีนพี่อนันดาแล้วน้องเป็นวุ้นๆอยู่ข้างหลังอะ
ภูมิใจตายเลยพี่น้องจะ cap ซีนนั้นเลยแล้วก็แบบลง IG ว่าแบบฉันอยู่ข้างหลังพี่อนันดาใน MV ของพี่ป๊อบปองกูลนี้
อ่ะในวันนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยสมัยก่อนเวลาผมจะปล่อยแบบปล่อยเพลงปล่อยซิงเกิลเนี่ยเขาจะมีแบบมีขนบธรรมเนียมวันนี้ที่เราปล่อยจะต้องซื้อเทป9 CD 9มาถึงแล้วก็วางไว้บนแบบพานเอาขึ้นไว้ก่อนเพื่อเป็นแบบเป็นมงคล แต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีการปล่อยซิงเกิลไม่มี CD แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบวันที่เราจะต้องไปทำงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่ามันจะต้องเริ่มต้นจากอะไรเมื่อเช้าพี่ก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบเอาเกงในใหม่เอาเกงในใหม่ใส่ซิ
อุ้ย
วันนี้เราจะต้อง
โอเค
เริ่มต้นด้วยสิ่งใหม่
ใช่นี่น้องใส่ชุดใหม่ด้วยนะทั้งตัวเลย
ๆนี่ไงเพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เริ่มต้นมาเนี่ยผมก็เลยมองว่าเอ๊ะว่าอะไรมันจะเป็นมงคลกับเราในวันนี้บ้างนึกย้อนกลับไปถึงว่าจริงๆแล้วไม่มีรูปรสกลิ่นเสียงนี่
เสียงวันนี้เสียงใหม่แล้วเพลงใหม่แล้วรูปก็คือรูปใหม่แล้ว
เนี่ยเราแต่งตัวรถวันนี้รถอะไรผมตื่นเช้านะผมมาทอดไข่กับคุณเลขาผมนะโอ้ โห
นี่
อันนี้เหลือเรื่องกลิ่นอยู่เรื่องเดียวว่าแบบกลิ่นที่บ้านเรายังเป็นกลิ่นเดิมอยู่เลยอ่ะทำไมนะวันนี้มันวันอะไรใหม่ๆอยากได้กลิ่นอะไรใหม่ๆที่เข้ามาแบบกระแทกจมูกก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็มีความสุขในวันนี้จังเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะ แล้วลูกค้าเหรอ ชาวพใช้แวว นี่ครับภูวราเป็นน้ำมันหอมระเหยกลิ่นธรรมชาติ สูตรสุคนธบำบัด 3 กลิ่นรวมในขวดเดียว กลิ่นก็จะมีความหอมละมุนเหมือนในสปาหรูๆกลิ่นไม่ฉุนเลยครับทุกคน กลิ่นที่ผมชอบมากๆก็คือสูตรชื่นจิตช่วยบรรเทาความเครียด โอ้ยใครปวดไมเกรนตุบๆเอาอันนี้ของดีเลยครับ แนะนำสูตรชื่นใจบรรเทาอาการภูมิแพ้ กลิ่นจะสะอาดสดชื่นเข้าบ้านมา รู้สึกหายเหนื่อยเลยว้าว มีมาตรฐานรองรับนะครับที่นี่แล้วก็ประสบการณ์เขามากกว่า 10 ปีเลยปราศจากเคมีอันตรายครับทุกคนแนะนำถ้าคุณจะถามว่าขายไหมก็นี่ก็คือขายแหละ <laughs> ผมอยู่ดีผมจะหยิบขึ้นมาคงไม่ใช่อะไร ผมเจอแบรนด์นี้ประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ผมเนี่ยไปชอบเดินพวกตลาดมืด แล้วมันจะมีตลาดหัวมุมที่เป็นตลาดที่แบบเหมือนพวกรถโบราณเก่าๆเขามาขายของกันน่ะพี่เดินมาแล้วพี่ไปเจอเจ้านี้สมัยตั้งแต่แบบสมัยเขาเพิ่งเริ่มต้นน่ะและตอนนั้นน่ะด้วยความที่เขาเริ่มต้นแล้วเขาเป็นแบบเป็นพี่ผู้ชายเขาใส่หาบมา แล้วเขาก็แบบเซ็ตสวยๆเป็นแบบเหมือนขายขนมถ้วย แต่ว่าเรามองมันขายเป็นแบบน้ำหอม
อ่า อ่า
วันนั้นน่ะก็เป็นวันที่พี่ลองซื้อมา และหลังจากวันนั้นนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย5-6 ปีอ่ะยังอุดหนุนเขาอยู่เสมอ
แล้วเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เหมือนกลิ่นอับในห้องที่มันเป็นกลิ่นน้องหมา มันสามารถที่จะคลี่คลายลงไปได้
คือบางที่ถ้าเลี้ยงหมาเปิดห้องไปมันรู้นะ
อาจจะ ใช่ซึ่งทุกวันนี้เราอยู่ในห้องกับหมาเราไม่รู้นะพี่ว่ากลิ่นห้องเราเป็นยังไงแต่ว่าคนอื่นเปิดเข้ามาเขาก็จะได้กลิ่นนิดๆอยู่แล้ว
คือปิมไม่รู้ว่าตอนนี้เราได้กินหมาจากปิมเหมือน
เรื่องจริงปะเนี่ย
หลอกหลอกนี่เอาตาแข็งเลยตาแข็งเลยพอหยอกเดี๋ยวนี้หยอกไม่ได้ อันนี้เปิดเสร็จหยิบออกมานี่มาถึงก็เสียบพวกเข้าไปให้มาประมาณ6ก้านแล้วก็ใช้แค่3ก้านพอเพราะว่าจริงๆกลิ่นเขามันหอมฟุ้งกระจายอยู่แล้ว
แต่วันนี้หนูชอบ item นี้มาก มันคือน้ำหอมในรถอะค่ะ น่ารักมากเลยอะซึ่งน้องก็เอาไปแขวนไว้ให้พี่แล้วในรถ
น่ารักมากเลยแล้วก็คนที่อยู่ห้องใหญ่คุณอยากได้แบบ aroma diffuser ที่เป็นแบบที่เป็นเครื่องพ่นไอน้ำออกมา
อืม ใช่
เขาก็มีแล้วก็เหยาะเป็นพวกแบบน้ำมันหอมที่มันแบบเป็นหัวเชื้อลงไปจบ
นี่เขา
ห้องใหญ่ๆใครสนใจนะครับลองสั่งซื้อดูไปได้เลยนะครับ
มีให้มาด้วย
Facebook ภูวรานะครับ IG ก็ภูวรา .thailand แล้วถ้าใครเข้าไปที่ LINE นะครับก็ไปนี่เลยครับ @ภูวรา1นะครับเรียบร้อยจบทุกอย่างกระบวนการเข้าไปนั่งหอมๆอยู่ในห้องแล้วก็แบบเริ่มต้นใหม่ชีวิตวัน บอกแหวก บอกแหวก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเกียรติยาลกิจนะคะ จากสำนักข่าว PONGKOOL24 ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้มาถึงจุดที่เราจะถ่าย MV ของคุณป๊อบปองกูลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะดารานะคะคับข้างและเดินมา
โทษค่ะ
พูดอะไร
ว่าจะเป็นคุณน้องคะ
หนูทองทีวี หนูทองทีวีแล้วแม่
โอ๊ย
หนูอยู่ใน MV
พี่แล้วเล่นเหมือนด้วยนะเอาจริงๆตื่นเต้นแล้ว
แต่วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ก็ที่หนูบอกไงว่าหนูจะมาเข้าซีนเป็นการบังคับพี่ไปในตัว
ตอนนี้เลทอยู่ค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่อนข้างเยอะค่ะซึ่งตาม breakdown นะคะคุณป๊อบปองกูลนะคะจะต้อง sync ตอน 4 ทุ่มค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าตอนนี้ late ก็แปลว่า
ตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับ คิดว่าอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกันเลย VLOGแว่ก คุณใช้ยาสีฟันสูตรเกลือหรือเปล่าครับ
ใช่ครับโผล่มาแล้ว
ในที่สุดพี่เพลงนี้เราก็มาแล้ว
นั่นน่ะสิ
ปีหนึ่งแล้วพี่ที่ผมไปขอไอ้ดาจริงๆไอ้ดานี่คือเป็นหนึ่งใน White Music
ใช่ยุคแรก
ยุคบุกเบิก
ยุคแรกแรกเลยฮะแต่ก่อนอยู่ด้วยกันมาก็มีดามีป๊อปนี่แหละที่เป็นยุคแรกๆ
ตอนนี้ไม่มีกลับมาบ้านเก่านี่เป็นไงมั่งพี่ได้มีโอกาส
โอ้โหดีใจมากได้เจอมันวันก่อนเจอมันโอ้โหไม่นึกว่าตัวมันจะกว้างขึ้นนะตัวมันจะกว้างขึ้นนะ
เนี่ยเราเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคนอย่างเงี้ย
ไม่น่ารักก็จริงๆอย่างนักร้องที่เคยอยู่กับเรามาหรืออยู่กับ White Music มาถึงจะออกไปพอเจอกันมันก็เหมือนเดิมไม่เคยรู้สึกแปลกแยกเลยมันจูนกันเจอปุ๊บก็กอดกันจูนกันเป็นเรื่องปกติไม่รู้สึกว่าห่างหายไปไหนรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องอะฮะ
นี่เขาเรียก once white white forever แน่ไปดูกันเลย ครับ VLOGแว่ก คือผมมันไม่รู้หรอกว่าคนอื่นยังไงแต่ว่าป๊อบปองกูลเนี่ย food support คือบอยปกรณ์บอกงี้ไม่เคยคิดมาก่อนที่อื่นก็มีแฟนคลับส่งมาให้ทีมเราบอยปกรณ์ส่งจาก
พี่หรือว่าเขาส่งมา support น้องหรือเปล่า
เดี๋ยวขอขึ้นไปดูแบบนางเอกพระเอกข้างบนหน่อยนะครับเติมพลังก่อน ติดตาม
รับจ็อบงานแรก
ตัวประกอบ
จริงๆไม่ใช่งานแรกนะคะตัวกรอบ0 บาทเนี่ยเคยมีผลงานมาแล้ว
<laughs> ไงฮะ
การแสดงของหนูเป็นไง
โอ้คุณสุดยอดเลยนะผมแบบ
เห็น attitude ของหนูในการเดินแต่ละก้าวแต่ละก้าว
เห็นคุณแบบคุณคอคุณแข็งคุณคอคุณแข็ง ผ่านโอ้ทุกคนตบมือให้คุณนะเนี่ย สวัสดีครับ คือเป็นรายการของผม ไหนๆผมแบบเจอดาราผมก็เลยแบบมาด้วย
ผมอ่านภาษาไทยไม่ออกเขียนว่าอะไร
วอกแวกครับ อุ๊ยเต้ย สวัสดีครับเต้ย นี่มันพระเอกนางเอกเลยเหรอครับเนี่ยสุดยอดเลยฮะนี่คุณแบบเม็ดตอดอยู่หรือเปล่ามันรู้สึกแบบว่าหวามในหัวใจเจอเขาแล้วรู้สึกว่าหวาม แล้วเจอพี่รู้สึกยังไงบ้าง
เฉยเฉย
คุณไม่ต้องมาหลอกผมแววตาคุณจริงมากเมื่อกี้เนี่ย
ดีใจมากที่ได้เจอพี่
จริงหรือเปล่าคุณน้องเต้ย เลขาผมเขินม้วนอยู่ด้านหลังผมขออนุญาตให้เลขาผมเจอหน่อยนะไหนคุณมาสัมภาษณ์พี่จอยหน่อย
พี่ก็สัมภาษณ์
เนี่ยที่เราไปกองหนังแล้วกองหนังบอกว่าเวลามาคุยกับพี่จอยบอกให้คุยแบบโวกเวกโวยวายเนี่ย
มา
เอาแล้วเอาแล้วมึง
สวัสดีค่ะ
เปิดแมสมาแล้วกระซิบบอกว่ากูมีโควิดกูมีโควิด
เฮ้ย ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือไปกันหมดพี่เมื่อกี้คุณจะแอบถามเขาไม่ใช่เหรอว่าแบบเอ้ยบทวันนี้เป็นยังไงคะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ซึ้งมากเลยครับเพลงเพราะมากครับ
โอ้แบบหนูเขินมากจริงๆ
โดนแกล้งมากเลยเนี่ย
เหมือนจังหวะเมื่อกี้พอแบบมองตาแล้วคำตอบไม่ได้ฟังด้วย
ใช่พี่ตอบอะไรเหรอคะหนูไม่รู้เลยหนูไม่ได้ฟังขอของอยู่ใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ ทุกคน <laughs> แคปเลยนะคะ หนูจะไม่อาบน้ำ
ด้านหลัง แล้วเดินตัวแข็งเลย แล้วเมื่อกี้ตอนที่กอดนี่
มึงคือ โอ๊ยไม่ไหวแล้วจะเป็นลมจะเป็นลม
งงมาก บอกแวก
จากวันนั้น ก็นาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง
คุณตกใจอะไร ลุงพวกเราร้องเพลงเพราะรักลุงเดียวด้วยไอ้เฮียแล้วกูไปเขียนไม่รู้เขา continue อยู่ แล้วนี่ก็คือคู่ขวัญของผมซึ่งโดยจรรยาบรรณที่เขายังแต่งหน้าไม่เสร็จแล้วผมจะยังไม่ให้เห็นใบหน้าของเขาเราจะได้ยินแค่เสียงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ
และในวันนี้ผมอยากให้คุณติดตามนะชุดของดาเอ็นโดรฟินนะปลายตาผมเห็นแล้วอุ้ยโอ้โหเหี้ยชุดแม่งแสบตาโอ้ย นี่ ไม่ได้บูลลี่นี่เขาเรียกว่าเป็นการชื่นชมนี่ costume stylist นี่คนนี้เจอกันมาเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ว่าเขาทำงานอะไรกับผมมาบ้างนะครับ
สนใจเบอร์ติดต่อค่ะเชอรี่
อ๋อผมเคยมีแล้วผมบล็อกไปแล้ว เอ้ยเจอกันเดี๋ยวมาอีกทีเดี๋ยวเราขึ้นไปเปลี่ยนชุดสักแป๊บเจอกัน วอกแวก
วอกแวก ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
เอนโดรฟิน
ทำไมคะ
ฉันจะพาเธอนั้นเดินชม
แกลเลอรี่
แคลอรี่ลิ้นเป็นอะไร ถ้าอยู่ในแบบแกรมมี่นะไอ้พวกนี้คือเขาเรียกว่าแก๊งอะไรนะภัยสังคม
เป็นภัยกับชีวิตเป็นพิษต่อสังคมค่ะ
เป๊กผลิตโชคดาเอ็นโดรฟินแล้วก็
แพรวคณิตกุล
แพรวคณิตกุลนี่คือตัวหลัก ไปที่ไหนเสียงแม่งดังมากถ้ารู้ไอ้แก๊งพวกนี้อยู่คือแบบเดินผ่านห้องแม่งดังดังแบบ เลยพวกนี้เวลาเขาคุยกันเนี่ย
เฮ้ย
ลิ้นก็เป็นเฮ้ยทำไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะไปไหนกันหรอวันนี้มึงจะไปไหนกันหรอ
ให้คุณดาเอ็นโดรฟินนะฝากเพลงนี้ในรูปแบบของลิ้นเปรี้ยให้หน่อย
สำหรับ MV Select วันนี้นะคะเราก็อยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความตั้งใจของเรานะคะ
นี่ช็อตนี่จังหวะช็อต
แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะภาพสวยๆวันนี้ครับผม
เจอกันนะครับ ผมขอไมค์ขึ้นครับ
อยากจุ๊บอะ
แซงยิว
อะไร
บอกแวก และนี่นะครับก็คือชิ้นส่วนของความทรงจำของความรักของเรื่องนี้นะครับ และนี่ก็คือชิ้นส่วนของความทรงจำนะครับ เดี๋ยวเคมึงมาดูนี้ก่อน
อ๋อ ไม
คุณดูอะไร
่ หนูซ้อมอยู่ผู้กำกับบอกว่าให้มองภาพแล้วรู้สึกว่างเปล่า ให้ยืนเป็นเอ็กซ์ต้าไงพี่หนูก็ซ้อมอยู่
ไม่มองนี่มันหลังว่าถ้ามองภาพรู้สึกว่างเปล่าคุณมองนี่มองวันนี้มันว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย
แต่ตอนนี้ว่างเปล่านะเพราะว่าคิวซิงพี่เลยไปเรื่อยๆนะ
เลยไปเรื่อยๆตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้ สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งจริงๆเราต้องซิงค์ว่า4 ทุ่มใช่ไหมอันนี้คิว sync ก็จะเลยไปน่าจะมีเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะพาดูนี่ Piece of Memory ซึ่งเป็นงานที่คุณอนันดาถ่ายไว้สวยงามมากนะเป็นงานขาวดำนะเดี๋ยวคุณคอยดูกันไว้มันจะอยู่ใน MV แล้วก็มันจะมีเนื้อหาบางอย่างที่ซ่อนเร้นไว้ใน MV นะครับ
หนูตื่นเต้นมากเลยหนูจะได้อยู่ใน MV ด้วยอ่ะ ก็คนวงนะวงเลยค่ะนะถ้าเกิดเจอก็คือวงเลย
เดี๋ยวมารอดูเลยว่าเขาจะเห็นอะไรสักแค่ไหน อุตส่าห์ใส่สูทมาแต่คุ้มแล้วอนันดากอดเนี่ยคุ้มแล้ว คุณพูดเป็นตัวแทนหมู่บ้านว่าพี่อนันดากอดเป็นยังไงรีวิวกอดอนันดา
ตอนนั้นหนูจำไม่ได้เลยเพราะหนูจิตหลุดออกไปเลยจริงๆ
เอาแล้วเอาแล้วมึง จริงเหรอ
จริง
คุณจำไม่ได้ ไอ้เขาหอมไหม
อุ๊ยมัน
ข้างๆบอกมึงนี่ไม่มีประโยชน์ <laughs> นี่คือเป็นตัวแทนชาวเน็ตได้กอดอนันดาทั้งทีคุณจำอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้มันจิตหลุด <laughs> จริงๆมันรู้สึกอ่อนโยนมันรู้สึกแบบเหมือนแบบอะไรนุ่มๆเข้ามาแบบที่ตัวเรา
กล้ามเนื้อเขาแข็งแรงไหม แล้วต่างกับกอดของป๊อบปองกูลไหม
พี่นุ่มกว่าพี่นุ่มกว่า
เนี่ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณระหว่างคุณเจออนันดาเจอป๊อบปองกูลเข้ามาป๊อบปองกูลเพราะปองกูลนุ่มกว่านะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามพวกเรามาถึงตรงนี้นะครับยังไงก็แล้วแต่ฝากดูฝากชมนะครับ MV สลักจิตด้วยนะครับมีโอกาสสนุกสนานกันใหม่เพลงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเจอกันใน VLOGแว่ก วอกแวก